สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ นี่คือบ่อที่ผมขุดนะครับวันก่อนนี้ผมเคยพูดว่าผมขุดบ่อเก็บน้ำเรียนนะครับ อันนี้ก็ขุดไปก็ เกือบ แล้วเสร็จแล้วครับตั้งใจว่าลึกประมาณเม็ดเลือ แต่พอขุดไปล้างเลยนี่เจอยีนครับ มีสองวิธีนะครับที่ผมขุดว่าก็คือ จะปูปลายางนะครับปลายางนี้ มันจะ หน้ากว้างมันจะ4 เมตรอันนี้ก็น่าจะพอนะครับ4 เมตรแต่เอากลางดินตรงนี้มาทำเป็นขั้นนะครับเอาดินนี้มาทำเป็นขั้นให้สูงขึ้นมาได้ก่อน ข้างนู้นก็จะเอาดินมาทำเป็นขั้นนะครับ แต่ก็ทำเป็นขั้น นะครับแล้วก็ปูปลายาง นะครับน่าจะได้น้ำสักนิดนึงเอามาจ่ายเวลาดูแรงนะครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับในเตาบ้านในเตาอำเภอห้วยยอด นะครับวันนี้ที่20มาฝนตกดีครับสภาพอากาศ ฝนตกดี แล้วก็ตอนนี้น่าจะลั่งตกแล้วผมว่านู่นมันมืดก้นอยู่ นี่ครับพอเจอขุดไปเจอดินนี่เจอหินมันก็ทำอะไรไม่ได้นี่ ก็น่าจะพอนะครับขุดก็ลึกแค่ได้อยู่นะครับ อันนี้ผมเพิ่งซื้อมาปลูกไหมวันนี้เลยครับ ตอน200ก็สวยดีนะครับตอน200ตอน200ได้ร่องต้นครับวันนี้ ครับได้ร่องต้น ว่าหน้าแรงทีนี้มันผมกลัวว่าปีนี้ หรือปีต่อไปนะครับถ้าเราไม่มีที่น้ำเก็บไว้พอถ้าแรงมากๆนี่ ลำบากแล้วครับก็เลยต้องขุดบ่อเตรียมไว้นะครับว่าเพื่อที่น้ำมันจะขาดพอน้ำมันขาดซึ่งมันเป็นปัญหากับเราแล้วเรา ต้องเดินไปตรงนู้นนะครับประมาณ500-600 เมตรเป็นคลอง ครับแต่ว่าคลองมันต้องต้านปีคนอื่นถ้าเป็นตีเราไม่ปลื้อครับ ถ้าเป็นตีเรานี่เราปลูกได้มากกว่านี้เลยครับแต่นี่ที่ผม เลือกตั้มแต่ที่ว่าตั้มรถก็คือ เราไม่มีน้ำนะครับน้ำ ก็เลย เลือกเอาเฉพาะตำรวจที่จริงตั้งใจไว้นี่ในต้นยางที่ตั้งใจว่าจะทำเรียนไปถึงหยดกวนนู้นเลย แต่พอว่าน้ำไม่มีงบเรามีน้อยครับเราก็จำเป็นที่จะต้องให้เรียนนี้ย้ายไปก่อนนะครับ เพื่อที่เอา ผลผลิตที่เรามีขายแล้วก็ไปต่อเติมเสริมเข้าไปเลยครับ นะครับแต่ละปีพอตอนนี้พอโบนี้แก่ผมก็เอาโบนี้มาลงเติมนะครับที่ว่างๆตอนเรียนนี่ครับตอนรอยตอนร่องรอยนี่ครับ เพื่อที่จะมันใหญ่เป็นคนละรุ่นคนรุ่นนะครับให้ปีดูแลน้องไปเรื่อยๆซึ่งถ้ามี ค่ายเรียนได้ครับแต่ว่านี่ก็ ปลูกเต็มมาในป่ายางแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เราก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับถ้าราคาอย่างดี ครับแต่ถ้าเราลงทุนทีเดียวเลยเรานั้นไม่มีเบี้ยนะครับลงทุนทีเดียวเลยเบี้ยเราไม่พอ พอเบี้ยเราไม่พอก็คือเราต้องทำให้ปีเนี้ยรุ่นปีเนี้ยรุ่นเนี้ยครับรุ่นเนี้ยที่มันกำลังใหญ่นี่ครับเป็นตัวช่วยก็คือขายผลผลิตจากมันเลยก็เอาไปเลี้ยงน้องนะครับ ก็ เพิ่งซื้อมาปลูกหลาร่องต้นนะครับ ผมก็ทำตามกำลังที่ผมทำได้ครับเด็กธรรมดาจนๆนะครับก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆสร้างไปดีก่อนครับ ตอนนี้ผมซื้อมาปลูกไว้นานเลยครับ ผมซื้อมาปลูกไว้นานแล้วแต่ก็ ยังไม่ตัดได้ยังไม่แตกยอดรากยังเดินไม่ดีที่นะครับ เดี๋ยวผม ที่จริงตอนนี้ผมว่า ผมก็จะปลูกเริ่มเลยนะครับปลูกเริ่ม อันนี้ ครับหญ้ามันน่าจะรกแล้วนิด ไม่ตักมากูด นี่ครับ อันนี้ต้น80 บาทครับ ปลูกตั้งไว้เดี๋ยวมันก็ช่วยเองครับมันก็ช่วย ให้มันมีโอกาสได้ใหญ่ของมันครับเราอย่างตัดทิ้งมันไม่ได้ครับมันใหญ่งามมีเหล็ก นี่ครับ นิดเดียวโปรได้มีเหมือนเปื่อนก็ได้นิดแต่ว่า ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวมีอะไรด้านหน้าอัปเดตผมก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วครับแลกเปลี่ยนกันครับผมสวัสดีครับผม